สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มาแถลงข่าวมติครม.ตามปกตินะครับ ไปที่ในส่วนของข้อสั่งการและคำปรารภของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องแรกนายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกฝ่าย และทุกส่วนราชการนะครับที่ให้การสนับสนุนข้อมูลในการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งห้าสองนะครับที่ผ่านมา และขอให้ทุกส่วนราชการนะครับสร้างความเข้าใจ อย่างต่อเนื่องและเร่งขับเคลื่อนนโยบายของรัฐให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องสถานการณ์เศรษฐกิจนะครับที่สำคัญคือต้องลดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ให้มากที่สุดนะครับ เรื่องที่สองนะครับในเรื่องของการดูแลการชุมนุมนะครับนายกรัฐมนตรีได้ฝากดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็พื้นที่โดยรอบ รวมทั้งในสถานที่ต่างๆนะครับหากประเด็นเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดก็ขอให้ชี้แจงและก็ติดตามแก้ไขปัญหา รัฐบาลให้ความสำคัญในการเร่งแก้ปัญหาความยากจน มุ่งไปสู่รายครัวเรือนนะครับโดยลงลึกไปในระดับอำเภอ ระดับจังหวัดโดยหลักการคืออยู่รอดพอเพียงยั่งยืน เพื่อให้เป็นผลงานของรัฐบาลสำหรับประเทศชาติและประชาชน เรื่องต่อไปนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีฝากคณะรัฐมนตรีนะครับได้ติดตามเทคโนโลยีและการบริหารจัดการสมัยใหม่นะครับเช่น เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับระบบการจัดเก็บข้อมูลดิจิทัล ไม่ผ่านตัวกลางมีความโปร่งใส ซึ่งมาพร้อมกับความต้องการใช้พลังงาน ที่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตและจะเปิดช่องสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ ดังนั้นหากหน่วยงานการทำงานของหน่วยงานใดนะครับก็ขอให้ศึกษาและนำมาปรับใช้ในการบริหารจัดการซึ่งเป็นไปตามแนวทางการปฏิรูปตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยมอบหมายให้ทุกหน่วยงานทุกระดับนะครับเข้าไปใช้ประโยชน์จากสื่อออนไลน์เช่น YouTube ในการเผยแพร่สิ่งดีๆของประเทศไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและศิลปวัฒนธรรม เพราะเป็นสื่อยุคใหม่ที่มีคนติดตามจำนวนมากนะครับ เรื่องต่อไปนะครับนายกรัฐมนตรี ได้ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ โดยกำชับให้บริหารจัดการ ระบบการรักษาทั้ง เอส ไอ และ ซี ไอ ให้เพียงพอ พร้อมทั้งยังห่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับที่ยังคงมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก โดยเฉพาะในเด็กที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวนมาก ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เคร่งครัดในมาตรการ เรื่องต่อไปนะครับ ผมมีข่าวดีที่จะมาประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับซึ่งเราว่างเว้นมานานนะครับโดยในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก สิบห้า ท่านดาโตะซารี อิสมาฮิล ซาบรียาคบนะครับ นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย มีกำหนดจะเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลไทยนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแนะนำตัวในการเข้ารับตำแหน่ง ตามธรรมเนียมปฏิบัติของผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียน โดยในการเยือนครั้งนี้นายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านมีกำหนดหารือ ในส่วนข้อราชการในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งผู้นำทั้งสองประเทศจะหารือในเรื่องของแนวทางการขับเคลื่อน ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาเลเซีย ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านให้มีความก้าวหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การหารือแนวทาง เพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งสองประเทศ ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ความร่วมมือทางด้านความมั่นคงเศรษฐกิจ การส่งเสริมความเชื่อมโยงในพื้นที่ชายแดน ตลอดจนความร่วมมือในกรอบอาเซียน และกรอบพหุภาคีอื่นๆนะครับ ในส่วนของมติครม.ที่สำคัญในวันนี้นะครับ ในเรื่องแรกนะครับ คณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่าง แถลงข่าวร่วม สำหรับการเยือนไทยอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะครับ โดยร่างแถลงข่าวร่วมมีสาระสำคัญ ได้แก่หนึ่งการฟื้นฟูความเชื่อมโยงในทุกมิติ สองการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจ สามการเน้นย้ำความมั่นคงและเสถียรภาพ สี่การฟื้นฟูกลไกความร่วมมือทวิภาคี ห้าความร่วมมือระดับภูมิภาคนะครับ ในเรื่องที่สองนะครับ มติครม.ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ คณะคณะรัฐมนตรีนะครับ อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต โดยมีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมรถยนต์ มีการพัฒนาเทคโนโลยีไปสู่การผลิตรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า สร้างแรงจูงใจให้ผู้ประกอบผู้บริโภคใช้รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ซึ่งจะเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การปรับปรุงโครงสร้างการจัดเก็บภาษีสรรพสามิตโดยปรับลดอัตราภาษีเพื่อส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าครั้งนี้ มีรถมีสินค้ารถยนต์ประเภทต่างๆนะครับ รวม ยี่สิบเจ็ด ประเภท โดยมี หก ประเภทที่มีผลบังคับใช้ในวันถัดไปจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ ประเภทจะมีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด รถยนต์หกประเภทมีดังนี้นะครับ หนึ่ง รถยนต์กระบะ ปลั๊กอินไฮบริดนะครับ ที่ใช้พลังงานเชื้อเพลิงและไฟฟ้าที่สามารถเสียบปลั๊กประจุไฟฟ้าได้ สอง รถยนต์ที่นั่งไม่เกิน สิบ คนแบบ อี วี เดิมจัดเก็บภาษี ร้อยละแปด หากมีผลบังคับใช้จะเก็บภาษีลดลงเหลือร้อยละสอง สาม รถยนต์ที่นั่งไม่เกิน สิบ คนแบบ อีโคคาร์ เดิมจัดเก็บภาษีร้อยละสิบถึงสิบสี่ ภาษีจะลดลงเหลือร้อยละสิบถึงสิบส สี่ รถยนต์กระบะสี่ประตูแบบปลั๊กไฮบริด เดิมจัดเก็บภาษีร้อยละ หกถึงแปด เก็บลดลงเหลือร้อยละห้า รถยนต์กระบะ อี วี หก รถยนต์กระบะแบบเซลล์เชื้อเพลิงพลังงานไฮโดรเจนนะครับ ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบเอ็ด ประเภทอาทิรถยนต์นั่งกึ่งบรรทุก เชื้อเพลิงไบโอดีเซล บี ยี่สิบ นะครับ รถนั่งที่ใช้พลังงานผสมเชื้อเพลิงและไฟฟ้าหรือไฮบริดนะครับ รถจักรยานยนต์แบบผสมใช้พลังงานเชื้อเพลิงและไฟฟ้า จะมีผล บังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้จะมีเงื่อนไขละเอียดค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้ในภายหลังนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ คณะรัฐมนตรีนะครับ อนุมัติ เห็นชอบร่างประกาศกระทรวงการคลังนะครับ เรื่องการลดอัตรา อากรและยกเว้นอากรศุลกากรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่สำเร็จรูปนะครับ หรือ ซี บี ยู ซึ่งเป็นการปรับลดอัตราอากรและยกเว้นอากรศุลกากร สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนด้วย มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ประกอบ สำเร็จรูปนำเข้าทั้งคันนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ แบบ ซี บี ยู ขนาดเล็ก ราคาขายปลีกแนะนำไม่เกิน สอง ล้านบาท ใช้สิทธิ์ เอฟ ที เอ อากรไม่เกินร้อยละสี่สิบนะครับ ให้ยกเว้นอากร ใช้สิทธิ์ เอฟ ที เอ อากรเกินร้อยละสี่สิบ ให้ลดลงอีกร้อยละสี่สิบ นำเข้าทั่วไปอากรร้อยละแปดสิบ ให้ลดลงเหลือร้อยละสี่สิบ สอง แบบ ซี บี ยู ขนาดกลางนะครับ ราคาขายปลีกแนะนำตั้งแต่ สองถึงเจ็ด ล้านบาท ใช้สิทธิ์ เอฟ ที เอ อากรไม่เกินร้อยละยี่สิบ ให้ยกเว้นอากร ใช้สิทธิ์ เอฟ ที เอ อากรร้อยละยี่สิบ ให้ลดลงอีกร้อยละยี่สิบ นำเข้าทั่วไป ให้ลดลงเหลือร้อยละหกสิบนะครับ การลดอัตราอากรดังกล่าวนะครับ คาดว่าจะทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้ประมาณ หกหมื่น ล้านบาท แต่ก็จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการใช้รถยนต์ไฟฟ้าภายในทั่วประเทศ ลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ และก็ก่อให้เกิด การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดหกเก้า ล้านบาทนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการแก้ไข และก็ป้องกันโควิด สิบเก้า ในเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศนะครับ โดย ใช้งบประมาณดังกล่าวสำหรับการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ ใช้ในการ ป้องกันนะครับโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นชุดตรวจ เอ ที เค น้ำยาตรวจหาเชื้อชุดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือ พี พี อี หน้ากากอนามัยนะครับ ถุงมือยางรองเท้า อะไรพวกนี้นะครับ
มาต่อด้วยมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเกษตรกรนะคะ วันนี้ครม.อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนปาล์มปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงิน เจ็ดพันหกร้อยหกสิบ ล้านบาทตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอ ซึ่งหลักการในการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มก็จะยึดในแนวทางของปีก่อนที่เคยดำเนินการมาแล้วนะคะ ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งก็คือกำหนดราคาประกันของปาล์มทลายอัตราน้ำมันร้อยละสิบแปดกิโล อัตราน้ำมันร้อยละสิบแปดกิโลกรัมนะคะ กิโลกรัมละสี่บาท ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร และต้องเป็น ผู้ที่ปลูกปลาเอ่อปาล์มต้นปาล์มต้นปาล์มมาแล้วนะคะ อายุ สาม ปีขึ้นไปและให้ผลผลิตแล้วด้วย ระยะเวลาการจ่ายเงินประกันรายได้ก็จะนับย้อนไปตั้งแต่กันยายน หกสี่ ถึงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ถ้าย้อนกลับไป ระดับราคาปาล์มทลายในปี หกสี่ ทั้งปีเนี่ย รัฐบาลยังไม่ได้ต้องจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างเลยนะคะ เพราะว่าราคาเฉลี่ยน้ำมันปาล์มทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกบาทเก้า หกบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมสูงกว่าราคาที่รัฐบาลประกันรายได้ไว้ อันนี้ก็เนื่องจากว่ามีการบริโภคและการใช้พลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นทำให้ ปาล์มในสต็อกเหลือน้อยลงนะคะ ระดับราคาปาล์มก็สูงขึ้น ส่วนการที่เห็นชอบในโครงการประกันรายได้ในครั้งนี้ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์เดิมนะคะ ก็คือเพื่อที่จะสร้างความแน่นอนในเรื่องของรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกร หากว่าจากนี้ไปมีบางช่วงที่ราคา หล่นลงมาต่ำกว่าที่ได้ประกันไว้รัฐบาลก็จะได้จ่ายเงินเยียวยา เงินชดเชยให้นะคะ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการดูแลเกษตรกรชาวสวนยางผ่านกลไกการรักษาระดับเสถียรภาพราคา ให้กับผู้ เรียกว่าผู้ประกอบการนะคะ ครม.ก็เห็นชอบที่จะอนุมัติโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้แก่ผู้ประกอบกิจการยางหรือว่ายางแห้งวงเงิน หกร้อยสาม ล้านบาทนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบกิจการยางเนี่ยมีสภาพคล่องและลดต้นทุนทางการเงินที่จะได้เอาเงินไปรับซื้อยางจากเกษตรกร แล้วก็ซื้อจากสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางที่จะได้ลดปริมาณยางที่ อยู่ในตลาดค่ะ เป้าหมายนะคะ ให้ผู้ประกอบกิจการยางสามารถซื้อผลิตยางซื้อผลผลิตยางแห้งได้ไม่น้อยกว่า สามแสนห้าหมื่น ตัน คิดราคาเฉลี่ยปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ยางแผ่นดิบราคา ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งรัฐบาลจะชดเชยดอกเบี้ยให้ในการขอสินเชื่อเพื่อซื้อผลผลิตยางแห้งจากเกษตรกร ชาวสวนยางในอัตราร้อยละสามต่อปีนะคะ ระยะเวลาของโครงการนี้ก็จะอยู่ช่วงเดือน ถอยหลังไปตั้งแต่นับตั้งแต่สิงหาคม หกสี่ ถึงธันวาคม หกห้า ค่ะ และครม.ก็ยังอนุมัติปรับปรุงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถขอสินเชื่อเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์ได้ เช่น ขยายไปให้ครอบคลุมเรื่องของการ ขอสินเชื่อไปเพิ่มกำลังการผลิต หรือการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นณโรงงานเดิมหรือว่าโรงงานใหม่ หรือรวมไปถึงการซื้อที่ดินเพื่อเป็น พื้นที่ในการเก็บสต็อกยางด้วยนะคะ จากเดิมที่สินเชื่อตรงนี้เนี่ยให้ผู้ประกอบการขอได้เฉพาะไปเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อไม้ยางและผลิตภัณฑ์มาเก็บในสต็อกเท่านั้นค่ะ อีกสองเรื่องเป็นเรื่องของประเทศไทยกับต่างประเทศนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเอ่อเดือนธันวาคมนั้น คณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้เห็นชอบผลการประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีหรือว่า Joint Commission on Bilateral Cooperation ระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ที่กรุงพนมเปญนะคะ ซึ่ง การประชุมคณะกรรมาธิการร่วมระหว่างสองประเทศนี้ได้นำมาสู่ความตกลงที่จะร่วมกันดำเนินการในหลายๆประเด็นด้วยกันนะคะ อาทิอำนวยความสะดวกในการเดินทางข้ามแดนระหว่างกัน เช่น การใช้ระบบดิจิทัลในการตรวจสอบเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนระหว่างกัน อันนี้ก็จะร่วมมือกันทำงานเพื่อให้ให้เกิดการเดินทางระหว่างประเทศได้สะดวกขึ้นนะคะ สอง บรรลุเป้าหมายการค้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งสองประเทศจะส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วก็ บี ซี จี ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ จะส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างกันโดยหารือกันเพื่อเตรียมการเปิดสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาที่เชื่อมโยงจังหวัดสระแก้วของไทยกับจังหวัดบันเตียเมียนเจยของประเทศกัมพูชาค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เป็นข่าวล่าสุดนะคะ ในเรื่องของความสงบเรียบร้อย แล้วก็ การป้องกันการลักลอบกระทำอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งซึ่งไทยและกัมพูชาเนี่ยก็จะร่วมมือกันป้องกันและปราบปรามปัญหาการกระทำผิดข้ามแดนนะคะ การค้ามนุษย์ แล้วก็การค้ายาเสพติด รวมถึงจะช่วยเหลือคนไทยที่ถูกชักชวนไปทำแก๊ง call center ด้วย และประเทศไทยก็ได้ให้การสนับสนุนในการเปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดและฝึกอาชีพแห่งชาติในจังหวัดพระศรีหนุโดยประเทศไทยให้การสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างศูนย์แห่งนี้ สามสิบแปด ล้านบาทค่ะ เรื่องสุดท้ายสั้นๆค่ะเป็นเรื่องของ ผลการหารือทวิภาคีด้านพลังงานระหว่าง กระทรวงพลังงานของไทยนะคะกับกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งผ่านมาเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมนี้เอง ซึ่งทั้งสองประเทศก็จะให้ความร่วมมือในเรื่องของการใช้พลังงานสะอาด โดยประเทศไทยนั้นนโยบายก็คือ มุ่งเน้นดำเนินนโยบายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในภาคพลังงานนะคะ แล้วก็มุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานไปสู่พลังงานสะอาดในอนาคต ในเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งตรงนี้ทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ กระทรวงเศรษฐกิจการค้าอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็ยืนยันในเรื่องการที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและการลงทุนด้านอุตสาหกรรมในประเทศไทยค่ะ และก็จะส่งเสริมการลงทุนของนักลงทุนญี่ปุ่นให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้มากๆยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องถัดไปนะคะ วันนี้ครม.ค่ะได้อนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรนะคะ ว่าด้วยการลดอัตราและยกเว้นรัษฎากร ซึ่งเป็นมาตรการทางภาษีนะคะ ในการสนับสนุนการดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูงเข้ามาสู่ประเทศไทยค่ะ สาระสำคัญก็คือเป็นการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับชาวต่างชาติผู้ถือวีซ่าประเภทผู้พำนักระยะยาว Long Term Visa นะคะ สามกลุ่มได้แก่กลุ่มประชากรโลกผู้มีความมั่งคั่งสูง กลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศ กลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทย สำหรับเงินได้พึงประเมินนะคะ เนื่องจากหน้าที่งานหรือกิจการที่ทำในต่างประเทศ และเนื่องหรือที่มาจากทรัพย์สินที่อยู่ในต่างประเทศ อันนี้เราก็จะเป็นการงดเว้นภาษีค่ะ ในส่วนของการลดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ เราก็จะลดเหลือร้อยละสิบเจ็ด สำหรับกลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ ซึ่งทำงานในบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ ที่ประกอบกิจการอุตสาหกรรมเป้าหมาย ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุน กฎหมายว่าด้วยการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศสำหรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย หรือกฎหมายว่าด้วยเขตพัฒนาเขตพิเศษภาคตะวันออกนะคะ สำหรับสภาพัฒน์นะคะ ได้คาดการณ์ว่าจะมีชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยจำนวนประมาณ หนึ่งล้านคน และกระทรวงการคลังค่ะ ก็ได้ประมาณการว่าจะไม่มีการสูญเสียรายได้จากมาตรการภาษีครั้งนี้แต่อย่างใด เนื่องจากกลุ่มเป้าหมายชาวต่างชาตินะคะ ก็ไม่ได้อยู่ในฐานภาษีของประเทศไทย แต่อาจจะเพิ่มรายได้ภาษีบุคคลเงินได้ภาษีบุคคลธรรมดาจากกลุ่มที่มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษ ซึ่งจะเสียภาษีเงินได้ของบุคคลเนี่ยอัตราร้อยละสิบเจ็ดของเงินได้พึงประเมินค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการนี้ก็มีประโยชน์นะคะ ที่คาดว่าจะได้รับก็คือชาวต่างชาติผู้มีฐานะทางเศรษฐกิจหรือมีความรู้ความเชี่ยวชาญ ก็จะมาอาศัยแล้วก็มาทำงานในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น มีการลงทุนการบริโภคในประเทศมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็สามารถเป็นการพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศเราด้วยอีกค่ะ เรื่องถัดไปค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ อนุมัติการจัดสรรอัตราข้าราชการตั้งใหม่ให้กับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ สำนักนายกรัฐมนตรีนะคะจำนวนทั้งสิ้น หกสิบห้า อัตรา โดยจะมีค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบสอง ล้านบาทต่อปี ซึ่ง คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะคะ หรือสคทช นี้จะเป็นส่วนราชการที่จัดตั้งขึ้นใหม่เมื่อในเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ มีบทบาทเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ มีภารกิจในการเสนอแนะนโยบายแผนการการบริหารจัดการที่ดิน การขับเคลื่อนการดำเนินการตามมาตรการของการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม มีการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับที่ดินของรัฐ ข้อพิพาทที่ดินของรัฐระหว่างประชาชนนะคะ แล้วก็รวมถึงการติดตามประเมินผล การบริหารจัดการ แล้วก็เรื่องทรัพยากรที่ดินของประเทศทั้งหมดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีภารกิจสำคัญที่เร่งด่วนก็คือการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดิน การปรับปรุงที่ดินแนวเขตของรัฐแบบบูรณาการนะคะ หรือที่เราเรียกว่า One Map หนึ่งต่อ สี่พัน และเป็นการกำหนดแนวทางมาตรการช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบจากการดำเนินและการพิสูจน์สิทธิการครอบครองของที่ดินที่มีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินของรัฐนะคะ โดยสคทชนะคะ ก็จะมีการแบ่งส่วนราชการตามกฎกระทรวงจะประกอบด้วย หก กองและ สาม กลุ่มงานค่ะ เรื่องถัดไปค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ เห็นชอบแผนปฏิบัติการด้านระบบสุขภาพปฐมภูมินะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดยตั้งกรอบวงเงินงบประมาณไว้นะคะ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท โดยจะตั้งรายการเบิกจ่ายจากงบประมาณรายจ่ายของประจำของหน่วยงาน ซึ่งแผนปฏิบัติการนี้นะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นการกำหนดกรอบทิศทางเป้าหมายแผนงาน และกลไกในการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิให้ประชาชนนะคะ มีส่วนร่วม แล้วก็รัฐเอกเอกชน องค์การส่วนองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ มีส่วนร่วมแล้วก็พัฒนาร่วมกัน จะประกอบไปด้วยยุทธศาสตร์ ห้า ยุทธศาสตร์นะคะ ได้แก่ยุทธศาสตร์ที่เพิ่มบริการปฐมภูมิทุกรูปแบบ อย่างเช่นมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การจัดการคู่มือคุณภาพและมาตรฐานให้บริการสุขภาพ มียุทธศาสตร์พัฒนาและสร้างกลไกเพิ่มประสิทธิภาพ อย่างเช่นจัดทำโครงการนักเรียนในพื้นที่เข้าสู่โครงการแพทย์คืนถิ่นนะคะ มียุทธศาสตร์พัฒนาระบบสารสนเทศ ยุทธศาสตร์พัฒนากลไกและกระบวนการสร้างหลักธรรมาภิบาล แล้วก็มียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนโดยทีมพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอ เน้นจัดสรรพื้นที่นะคะ ตามสภาพพื้นที่จัดหาอุปกรณ์ข้อมูล ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะสำหรับระบบสุขภาพนี้นะคะ เราจะสามารถจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิ หรือเป็นระบบเบื้องต้น ให้ประชาชนนะคะ สามารถเข้าบริการได้อย่างทั่วถึง แล้วก็เป็นธรรม มีความเชื่อมั่นศรัทธาและมุ่งมั่นสู่การมีสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืนนะคะ โดยมีการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนเองค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ เรื่องแต่งตั้งค่ะ วันนี้ครม.ก็ได้อนุมัตินะคะ แล้วก็เห็นชอบเรื่องแต่งตั้งดังนี้ค่ะ ในส่วนของกระทรวงคมนาคมนะคะ นางพันนีพุ่มพันธ์ค่ะดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการ นายอภิสิทธิ์พรหมเสนดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการ นายพิเชษฐ์คุณาธรรมรักษ์ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการขนส่งทางราง และวันนี้ก็มีการแต่งตั้งประธานกรรมการและคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ในคณะกรรมการสถาบันการบินพลเรือน โดยมีนางจันทิราบุรุษพัฒน์เป็นประธานกรรมการ นายนพดลวณิชวรนันท์นะคะ และพลอากาศโทมนัสชวนชวนะประยูรเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ วันนี้ไม่มีคำถามไม่มีคำตอบนะฮะจากท่านนายกนะมีแต่คำถาม ไม่ทราบว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามไหมครับเชิญเลยครับ อะไรนะครับ ครับ ก็เข้าใจว่าเมื่อกี้ท่านรองนายกอนุทินได้ตอบไปแล้วนะฮะ
ค่ะ จริงค่ะ จริงๆนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีได้ตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะว่าเรื่องของ ยูเซป นะคะ ทางครม.ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยต่อพี่น้องประชาชนนะคะ จึงให้กระทรวงสาธารณสุขนะคะ กลับไปทบทวนแล้วก็ชะลอการนำเรื่องนี้เข้ามาในชะลอการประกาศออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องมีการเข้าไปในการทำความเข้าใจการซักซ้อมบริการ การปรับการบริการที่จะรับผู้ป่วยสีเขียวอะค่ะ เนื่องจากตอนนี้เป็นโอมิครอนใช่ไหมคะ แล้วผู้ป่วยสีเขียวมีค่อนข้างมาก แล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของการรับโทรศัพท์ อย่างเช่น หนึ่งสามสามศูนย์ บางคนโทรไปก็ยังติดต่อไม่ได้ ก็จะต้องมีการเพิ่มคู่สาย เพิ่มการพัฒนาการบริการให้ดีก่อน แล้วค่อยนำเรื่องนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ๋อ ยังไม่ได้กำหนดกรอบค่ะ
มีเรื่องอื่นไหมครับ ไม่มีนะครับขอบพระคุณมากครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ